สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตะลอนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชคชัยสี่ซอยห้าสิบสี่ค่ะ วันนี้จะพาไปกินข้าวเหนียวมะม่วงร้านดังประจำย่านโชคชัยสี่ค่ะข้าวเหนียวมะม่วงร้านนี้นะคะ นอกจากอร่อยและยังสวยด้วยค่ะ เป็นสีพาสเทลค่ะ อยากเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ตามมาเลยค่ะ จะพาไปดูข้าวเหนียวมะม่วงสีพาสเทลค่ะ ข้าวเหนียวมูนร้านนี้นะคะ ชื่อร้านชอสอนแก้วค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ซอยโชคชัยสี่ ห้าสิบสี่ค่ะ ร้านเปิดมามากกว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะข้าวเหนียวมูนของร้านนี้ค่ะ มีจุดเด่นตรงที่เป็นสีพาสเทลค่ะ มีทั้งหมด เก้า สีเลยค่ะ โดยสีทั้งหมดนะคะ เป็นสีจากธรรมชาติค่ะ เริ่มจากสีแรกนะคะ สีแดงมาจากกุหลาบค่ะ สีชมพูมาจากสตรอเบอรี่ สีม่วงค่ะมาจากอัญชันนะคะ สีส้มจากส้ม สีเขียวจากใบเตย สีฟ้าจากบลูเบอรี่ สีเหลืองมาจากขมิ้นค่ะ แล้วก็เป็นข้าวเหนียวสีขาว แล้วก็ข้าวเหนียวดำค่ะ ส่วนน้ำกะทินะคะ เลือกใช้มะพร้าวมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนตัวข้าวเหนียวเนี่ยค่ะก็เป็นข้าวเหนียวจากจังหวัดเชียงรายค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ เริ่มเอาสีชมพูแล้วกัน สีสวยหวานมากเลย ขอราดกะทิชุ่มๆหน่อย ขอชิมข้าวเหนียวก่อนโดยที่ไม่ไม่กินมะม่วงเลยนะ อืม อร่อย เดี๋ยวลองกินข้าวเหนียวเปล่าๆดู เมื่อกี้กินแบบมีน้ำกะทิไปแล้ว ลองกินแบบไม่มีน้ำกะทิ อืม หอมมันนุ่ม จริงๆไม่ต้องราดกะทิก็ได้ แต่ว่าชอบราดกะทิ <laughs> แต่กะทิก็เข้มข้นหอมมัน โอเค เรามาลองกินกับ มะม่วงดูนะคะ อืม มะม่วงหวานมาก กินคู่กับข้าวเหนียว แล้วก็ราดกะทิชุ่มๆ อร่อยเลยอ่ะ ข้าวเหนียวเขาเม็ดสวยยาวเรียวขาวสวยมากเลยอ่ะ อืม แล้วก็นุ่มมากเลยหุ้มหอมมันแล้วด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง ที่ร้านนะคะ เขามีสังขยาด้วยนะ มีสังขยา มีหน้าปลาแห้ง เดี๋ยวเราลองกินสังขยา กินสังขยาเปล่าๆก่อน อืม หอม อ่ะ ลองกินข้าวเหนียว กับสังขยา อืม อร่อย สังขยาเขาหวาน หวานแล้วก็กินกับข้าวเหนียว มันๆแล้วก็ราดกะทิเค็มๆ มันก็จะพอดีในหนึ่งคำพอดีเลย ขอกินอีกคำหนึ่งนะ ขอราดกะทิด้วย แล้วก็กินกับมะม่วง อืม กะทิเขาหอมมันมากเลย แต่ว่าไม่ข้นมากแต่หอมมัน อร่อยจังเลย ข้าวเหนียวเขามีขายทั้งปีนะคะ แล้วก็ร้านเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสามทุ่มเลย แวะไปซื้อกันได้นะคะ ที่โชคชัยสี่ซอยห้าสิบสี่ค่ะ เรามาบอกราคากันนะคะสำหรับข้าวเหนียวนะคะที่ซื้อมาเนี่ยเป็นครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็สังขยานะคะถ้วยละสี่สิบบาท แต่ว่าเขามีข้าวเหนียวมะม่วงขายเป็นชุดนะคะ ชุดเล็กเจ็ดสิบ ชุดใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบ ก็มีข้าวเหนียวกับมะม่วงให้เรียบร้อยแล้ว ก็แล้วแต่เลยค่ะ ใครสะดวกยังไงหรือว่าอยากกินแบบไหนก็สั่งแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวเหนียวมะม่วงต่อเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ตลอดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ